ชุดเดิมไหม พี่ไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ย ตีเดิมตีเดิม ฝั่งนี้จะแก้แค้นได้ไหมเอามาดูกันหน่อยโตโยต้าน็อกดาวน์เบนจามินโอ้โหแล้วเบนจามินโดนซ้ำเลยครับโตโยต้าซ้ำปิดออกไปก่อนวินแรกจะมาดีเหมือนเกมที่แล้วไหมแล้วบุรีรัมย์เชื่อมจิตให้สุดหล่อ แจ็คอยู่ข้างขวาสุด แล้วไหมแล้วบุรีรัมย์ ดูฝั่งนี้หน่อย แล้วแจ็คโดนไหมแจ็คโอ้โหตั้งไอ้วอลเร็ว เฮ้ยหลามรอปาดพี่ปอนดันเข้ามาแล้วแล้วอายุโอเคมาแล้วครับเห็นแล้วสับสับสับกระโดดสับแล้วแจ็คปาดไม่โดนแล้วไม่โดนกันอุยตั้งไอ้วอลแล้วโดนเรียบร้อยโดนอะไรอะท่าเฮียอะไรวะดูไม่ทัน แล้วพี่ปอนโอ้โหโดน skill ชมพูเปิดมาอย่างนี้ เหลือสองต่อสามน่าจะไหวโอ้โหแล้วแจ็คใช้ท่าอีกแล้วแล้วโดน skill slow เอาโตโยต้ากระโดดสับกระโดดสับแล้วแจ็คน็อกดาวน์ไปตอนไหนวะแล้วโดนเรียบร้อยครับเอ้ยเก็บสามเลยว่ะโตโยต้า หลามได้มาหนึ่ง ไม่เล่นนานน้องๆแบกจัด โอ้มีทีมนี้ก็ชนะครึ่งหนึ่งละ เฮ้ย นี่ลึกว่าไอ้หลามหลุด อายุบอกเดี๋ยวเจอลำแสงบุญตราแทน แล้วอายุโอเคยืนนิ่งแล้วครับกำลังเรียกลำแสงอยู่ แล้วบุรีรัมย์ยังไงเชื่อมจิตแล้วโดนโตโยต้าเคาะมาแล้วโดนด้วย damage สามสิบ โอ้แล้วเคาะสองคนจะไหวไหมเราเล่นเหลี่ยมบั๊กแล้วตั้ง ice wall แล้วรีบาระเบิดระเบิดโดนตัวเองเราต้องรีบถอยออกมาก่อน แล้วน็อกดาวน์ได้หนึ่งครับสำหรับบุรีรัมย์ออกจาก ice wall ตัวเองไม่ได้ เพื่อนยังชุบได้อยู่แล้วไม่ได้นะครับโตโยต้าปิดแล้วโตโยต้าโอ้โหแล้วเขาซัด ice wall แล้วโดนบาเลตเจาะมาเจาะมาแล้วแจ็คยิงได้โอ้โห โดน skill ชมพูเอาเรื่องเลย แล้วพี่ปอนจับปืนอะไรมาเนี่ย เรียบร้อยครับไอโอเคได้มาหนึ่ง แล้วไอโอเคโอ้โหมันไปโดนตัวดาวโอ้โหเกือบไปแล้ว ไอโอเคโดนเม็ดเดียวไหมแล้วไอ้หลามมันซ้อนได้ทันแล้วโดนกับโอ้โหเบนจามิน แล้วพี่ปอนซัดแรกแล้วโซเนียเด้งอีกแล้วโอ้โหโซเนียเด้ง อ๋อแล้วสกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งทันทีเลย โอ้เมื่อกี้โตโยต้าโดน snipe อ่ะเดี๋ยวปีบาลีดเจาะ skill ชมพูเจาะดิ เรียบร้อยเลยคาดไม่ถึง โอ้ไอหลามไม่เล่นเดทแล้วละหลามไม่สไลด์นอนแล้ว หลามคู่กับโตโยต้าวิ่งคู่กันอยู่ อุ้ยแจ็คเก็บสามเลยว่ะวินที่แล้ว ใช่ไหมน่าจะใช่ แล้วไอ้หลามโดนไหมหลามไม่โดน โอ้พี่ปอนปืนอะไรเนี่ย อ๋อ เอ็ม พี เอ็ม พี ห้าโอ้แล้วโดนสกิดมาบาลีดโอ้โหสองนัด เรียบร้อยเลย อายุขี่มาแล้วสายให้ไล่ สองใหม่สองกระบอก จะล้วงแจ็คเอาสไนโดนล้วงอย่างนี้ แล้วยิงแล้วไม่โดนเม็ดแรกไม่โดนเม็ดสองโดนแล้วอีกเม็ดนึงขาดเม็ดนึงโอ้โหแล้วบุรีรัมย์โดนมาปาดเบนจามินโดนมาปาดไอ้หลามก็ตามไปติดๆเหลือโตโยต้าคนเดียวอีกแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วมาเจอสามสี่ตัวอย่างนี้รอดยังไงล่ะครับ รอดยากเลยดิ งานงอกกอไก่แล้วฝั่งเบอร์ฝั่งสีส้ม บุรีรัมย์สองกวางสองกระบอก โอ้แล้วเขารู้ทันครับแจ็คปิดไอ้บอลไปก่อน จะขึ้นที่จุดสูงสุด เราเลือกที่จะเล่นยังไง เราบุรีรัมย์เห็นแล้วครับบุรีรัมย์เห็นแล้ว วิ่งมาตกลงไปโอ้โหแล้วปีนขึ้นเฮ้ยเล่นเหลี่ยมว่ะ เราเห็นโตโยต้าเลยเห็นหมดเลย เอาก็โดดตกลงมาดูเดี๋ยวโดนเหมือนกันร้อยห้าสิบแล้วแจ็คน็อกดาวน์พี่ปอนได้แล้ว เอาบุรีรัมย์จะเล่นเลยทันทีแล้วปาดโอ้โหบุรีรัมย์ เก็บอายุโอเคได้อีกแล้วหายสองอีกแล้วครับฝั่งนั้น เอาเราวิ่งเพลินวิ่งเพลินเรียบร้อยวิ่งเพลินให้เบน โดนล่อซื้อเขาให้ ยามผิดแล้วครับเซตระเบิดยามเซตระเบิดระเบิดลงแรงเต็มเต็มแล้วครับจังหวะนี้แต่เขาไหวตัวทันวิ่งออกกันหมด แล้วแจ็คมาลวงแล้วครับแจ็คเอาแล้วแจ็คเปิด skill ชมพูเห็นทั้งจุดเห็นทุกคนเห็นทุกคนแล้วตอนนี้ร้อยยี่สิบ damage แล้วก็โดดเข้ามาไอ้หลามยังไง หลามกับโตโยต้าไอ้ลูแจ็คแกงหมุนหมุนดุกดิกดุกดิกแล้วเป็นได้เปรียบด้วยเขามี skill ชมพู แล้วเขาเพื่อนเขามาซ้อนได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้ยงานงอกเลยครับโอ้โห โอ้กระโดดออกมายังรอดอยู่เลือดเดือหกเอาดาวไปหนึ่งดาวไปสองหนึ่งต่อหนึ่ง เอาเจอกับ snipe หนึ่งหนึ่งเอาแล้วครับเกมอาจจะพลิกเล็กน้อย โอ้ยไม่มีเลือดไม่มีทางหนีโอ้แล้วเพื่อนเขามาแล้วโดดยิงกระโดดยิงโอ้โห สุดยอดยิงไม่โดน แล้วโตโยต้าเก็บไปสี่ตัวคนเดียวระเบิดดาวไปสองในวันนั้นสวยจัด งงเลยโดนได้ยังไงครับว่า กระโดดปาดกระโดดปาด ระเบิดดาวสองเลย ตัวละเม็ด แบกจัดสกอร์เจ็ดอิลิม เอาละครับใส่กันแล้วครับฝั่งนี้เบนจามินกับบุรีรัมย์เล่นคู่กันอ้าวน็อกดาวน์ ต้องรีบชุบเพื่อนก่อนเออปั๊มเพื่อนขึ้นมาก่อนแล้วฝั่งนั้นก็ดาวไม่เหมือนกัน แต่ว่าชุบเพื่อนหมดอ่าครับเป็นสามสี่ต่อสี่เหมือนเดิมเวลามปูสโมกบังตาจากผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เอาแจ็คเล่นหน้าแล้วโดนแล้วครับโตโยต้าจัดให้ยิงหัวเลยโดยซองใหม่แล้วพี่ปอนมาแล้วบัตเตอร์ บัตเตอร์ว่ะ โอ้ต้องรีบกลมๆเลย แล้วปาระเบิดระเบิดสูตรอีกแล้วครับสูตรนี้จะเก็บได้สองอีกไหม โตโยต้า อายูเคน็อกดาวน์ได้หนึ่งแล้วไอ้หลามโอ้โหไอ้หลามวิ่งมาอย่างนี้เอา เหลือคนเดียวฝั่งนั้นเหลือใครเหลือบุรีรัมย์บัตเตอร์บัตเตอร์โอ้ยบัตเตอร์โดนซองใหม่เก็บ จากข้างหลังโอ้โตโยต้า เก็บสามอีกแล้วเหรอ โอ้เก็บสองเก็บสองตัว จากเจ็ดเป็นเก้า มาแล้วครับ วิบดีซัปเปอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่พามาเล่นแรง อันนี้เล่นสร้างห้องกับ stream พี่บอลอยู่ พี่จะนั้น พรุ่งนี้พี่น่าจะได้มาบ่อยๆละ น่าจะมาบ่อยๆเลยคราวนี้ มันน่าจะเกือบทุกวันเอ้าแล้วแจ็คโดนแล้ว น่าจะชุบได้ครับระยะไม่ได้ไกลมากตั้งไอวอลชุบเพื่อนสวย อ๋ออ๋ออ๋อพี่ป้อนพี่ป้อน อายุเคนอกดาวโอ้โหบุรีรัมย์มาลอยหลังแล้วบุรีรัมย์เลือดเหลือสี่สิบเก้า กลมๆปั๊มยาก่อน โอ้แล้วแจ็คเล่นเล่นสวยจัดเหลี่ยมนี้ โอ้แล้วพี่ปอนโดน โดนแจ็คอีกแล้วอ่ะ ไอ้หลามก็โดนเหมือนกันไอ้หลามโอ้โหต้องรีบถอยก่อนแล้วโตโยต้าอีกแล้วโตโยต้ายังไงโตโยต้า อู้โตโยต้าคงไม่น่ารอดแล้วเลือดเหลือห้าสิบ โอ้โดนหน้าโดนหลังแล้วโจรโอ้โห มาจากไหนไม่รู้เจาะไอ้ว่าโคตรเร็วแล้วไอ้หลามโอ้วิ่งออกนอกวง ไอ้หลาม โอ้ยหลามวิ่งออกนอกวงเลยว่ะ เอาละครับสกอร์เป็นสามต่อสามทันที อุ้ย airdrop ไอ้หลามยังไงไอ้หลามรอดไหมไอ้หลาม เอ้าไอ้วัวแตก แล้วพี่ปอนเล่นเหลี่ยมอุ้ย ทั้งสองใหม่ทั้งโทก้อน อ่าแล้วโตโยต้าน็อกดาวน์ได้หนึ่งปิดตัวสไนแล้ววิ่งมาสองคน ไม่โหลด บุรีรัมย์กับเบนจามินใช่ไหมนะ เดี๋ยวสไนฝั่งนั้นโดนไปแล้วเบนจามินยังไงรอเล่นจังหวะสวยๆแล้วเซ็นระเบิดไประเบิดน่าจะลงน้ำอ่ะอย่างนี้ โอ้ยไม่ลงน้ำว่ะ เอาเราโดนกดจากระเบิดฝั่งตรงข้าม อ่าเราจะไปยังไงคราวนี้เอาแล้วครับงานงอกข้อไก่แล้ว แล้วโตโยต้า โตโยต้ายังไงโตโยต้าอย่ามาเล่นสองหนึ่งโตโยต้าลำอยู่ได้มาหนึ่งอีลิมบุรีรัมย์น็อกดาวน์ลงไปตัวชุบเร็วด้วยความหวังแล้วเบนจามินยังชุบได้ไหม เบนจามินดึงขึ้นมาก่อนแล้วจะไปยังไงล่ะคราวนี้ชุบมาก็เหมือนไม่ได้ชุบอะไรครับวันนี้แล้วเบนจามินกระโดดปาดกระโดดปาดโทก้อนโดดปาดโอ้โตโยต้าเกือบแตกอยู่เหมือนกัน เหลือหนึ่งสอง โอ้ฝั่งนั้นเข้าหลังโอ้โหเล่นยากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวโอ้เก็บสี่เลยไม่ได้ดูเลยตุลาเก็บสี่เลย ไม่ได้ดูไฟตรงนั้นอยู่ เอาไอ้หลามเห็นแล้วไอ้หลามเอาโดนยิงสะกิดมา รอโอ้เลือดหายไม่เยอะเท่าไหร่ อ้าวกำลังยืนชมวิวชมนกชมม้าอยู่ <laughs> โตโยต้าเข้าหลัง โอ้โตโยต้าสิบเอ็ดอีลิมคนเดียวโอ้ย ฝั่งนี้ เราเก็บ airdrop เอาแล้วโดนสะกิดมา ปะไอวอลทันอยู่ แล้วเล่นเลยครับจังหวะนี้แล้วเมาส์เป็นอะไรเมาส์กดไม่ได้ รอจังหวะสไลด์นอนมาปาดโตอายุโอเคอยู่อายุโอเคโอ้โหพี่ปอนยิงหลัง พี่ปอนอยู่ไหน พี่ปอนก่อนโอ้โหพี่ปอนยิงหลังเออยิงหน้ายิงหน้าแหกเลย พี่ปอนหน่อยสไลด์คมๆเอาแล้วโตโยต้าชาร์จแล้วโตโยต้าได้มาหนึ่ง elim อีกแล้วแล้วไอ้หลามแตกตรงไหน โอ้ยหลาม หลามโดนกับเบนจามินเก็บว่ะ โอ้เบนจามินเลือดไม่ลดเลย นี่เกาะ โลฟ้ากำลังเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเต็มแล้ว รับ damage ได้ชุดหนึ่งแล้วหน้าหลังเลยเบนจามินโอ้โหโดนสามหนึ่งไม่ถือว่าลุ่มแล้วเบนจามินได้สัก elim ไหมโอ้โหดอกดาวได้อยู่แล้วอายุเคสไนชาร์จหลังเรียบร้อยเลย มาสกอร์ตึงมาสี่ต่อสี่ เรากลับมาที่ map นารุโตะ อุ้ยมีแอร์ด้วยว่ะพี่สังเกต มีแอร์ด้วยเว้ย เอาแล้วพี่ปอนน็อกดาวเบนจามินได้แล้วเบนจามิน เอาแล้วเอาแล้วโดนเข้าหลังเอาแล้วโตโยต้าลอยหลังโตโยต้ามาแล้วครับสไลด์หนอนปาดอีกหนึ่งเม็ดแต่มันโดนไอ้นี่สเก็ตมัน แล้วเบนจามินศพแรกผ่านไป อายุเคจัดให้ เอาจัดแจ็คแจ็คได้นี่หว่า ไอเบนโดนชุบขึ้นมาแล้ว แล้วไอ้หลามกระโดดมาอย่างนี้ไอ้หลามโอ้ยหลามยังรอดอยู่ อ๋อแล้วเบนจามินโดนแล้วครับเบนจามินโดนอายุเค โอเคเก็บสองแล้วไอ้หลามกระโดดมาไอ้หลามวิ่งมาอย่างนี้คาตนะลำใส่แล้วโอ้โหลำบือบับบือบับบือบับแต่ไม่โดนไม่โดนเลยไอ้หลาม โอ้ไอ้หลามเอาปืนนี่ไอ้หลามโอ้โหเอามาทำไมถูกก้อนนี่หนักหลังเฉยๆเนี่ย โอ้ยหลามโยนเกมจัด แล้วโตโยต้ากระโดดเข้ามาปาดเรียบร้อยปิดงานได้ กุ้งกุ้ง มันบอกแต่เป็นดาบกระสุน ไม่ใช่ดาบฟัน โอ้ยดาบอะไร ดาบขี้สนิมคือขนาดนั้นนะไอ้หลามโอ้ดูดิดำเมื่อมเลยเนี่ยโอ้มีแสงด้วย ฟันคนไม่เข้าหรอกอย่างนี้น่ะ โอ้โตโยต้าลำตีกองบับบับบับอยู่เนี่ยมันจะทันได้ยังไงให้ไปโดนฟันหัว โดนหัวก็ damage ร้อยสิบเองนะไม่ใช่หรอเกาะสามบวกสามอ่ะ ยังไม่ผิดนะจะโดนแค่ร้อยสิบนะ โอ้โหแล้วสไลด์นอนเล่นทันที skill ตัวหน้าถึกๆเลยตัวนี้โอ้ skill เกาะเต็มเลย skill โล่ skill โล่ โล่ลืมเลย แล้วแจ็คโดนสกิดมาจากน่าจะจากพี่บอลนั่นน่ะนะ เลือดลดเยอะ นี่ไงพี่บอลเจาะอยู่เจาะอยู่ เดี๋ยวอายุโอเคเห็นแล้วกระโดดติดเล็กน้อย ดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ฝั่งนี้ก็กดเหมือนกันแล้วไอ้หลามโดนไปร้อยห้าสิบเบนจามินไอ้แจ็คโอ้โหไอ้หลาม โอ้เปลี่ยนชื่อกลับด่วนเลยเนี่ย ชื่อนี้มันโดนยิงหัวง่ายไอ้หลาม แล้วโตโยต้าลำอยู่แล้วเจออะไรเดอะบัสเตอร์ โอ้โหเลือดเลยยี่สิบเก้าเกาะปิวเจิงหมดเลย แล้วชาร์จเรียบร้อยโดน snipe ชาร์จล้วง snipe เหมือนกันเอาแหละครับก็เลยเป็นเรื่องงานงอกข้อไก่แล้วโตโยต้าโดนน็อกดาวน์ลงไปแล้วอายูโอเคก็น็อกดาวน์โอ้ยเหลือพี่ปอนคนเดียวแล้วพี่ปอนโอ้ยพี่ปอนโดนวงบีบดักอีกพี่ปอนวง โอ้ยส่วนนี้เสียชีวิตนั่นน่ะเอ้ยไม่ใช่โอ้โดนเบนจามินนี่หว่า โอ้วงบีบดากมา สกอร์เป็นห้าต่อห้าโอ้ฝั่งนี้แปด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 กันสามคน สกอร์สวยสกอร์สวย เดี๋ยวเบนจามินเล่นเลยครับเบนจามิน คุณเชื่อมจิตเชื่อมดากมาด้วย แล้วจ้าเอไอ้ลามอีกแล้วไอ้ลามโอ้ยไอ้ลามโดนไปสองเม็ดสองจุด แล้วโดนอีกร้อยสิบเจ็ดโอ้แล้วพี่ปอนโดนเบนจามินเก็บไปสองแล้วโดนแจ็คโดนลวงหลังว่ะดูเบนจามินยาวๆเลยครับเกมนี้เอา ดูเบนจามินเล่นหน่อยแล้วโตโยต้าอยู่ข้างในแล้วเบนจามินมาแล้วครับเบนจามินยิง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  เฮ้ยแล้วเพื่อนหายหมดเลยเหรอฝั่งนั้นน่ะ โอ้แล้วไปหมดแล้วเหลือโตโยต้าคนเดียวโอ้โหงานงอกคอไก่อย่างนี้โอ้จบเลย โอ้ยมีดไรฟัน มีดมันขึ้นขี้สนิมหมดแล้วไอ้หลามมันฟันใครไม่เข้าหรอกนะ ไอ้หลามโดนชุดเดียวชุดเดียว โอ้โหไอ้หลาม อะไรเนี่ย โอ้โตโยต้าสิบห้าไอริมคนเดียวเลยฝั่งนี้ มาผู้แบกแล้วไอ้หลามมาแล้วไอ้หลามโอ้ยหลามมาแล้วลำแล้วโตโยต้าเข้าหน้าแล้วโตโยต้าเก็บไปหนึ่งพี่ปอนเก็บไปหนึ่งเอาแล้วครับงานงอกแล้วฝั่งนั้น โอ้ยน่าจะตกใจเพื่อนปักไอ้วอลไปก่อนแล้วฝั่งนั้นอยู่ไหนโอ้โหแล้วชุบเพื่อนได้ ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหแล้วเขาชุบได้แล้วพี่ปอนเจาะรัวๆแล้วโดนโตโยต้าเข้าหลังไอ้หลามเข้าหลังอีกแล้วรอทำยังไงล่ะคราวนี้ ไอ้หลามไอ้หลามยิงหน่อยไอ้หลาม ไอ้หลามยิงหน่อยไอ้หลามโอ้แล้วโดนคิดหลังเอาไอ้หลามปาดได้เรียบร้อยโอ้โหวินนี้เหลือแจ็คคนเดียว เป็นเจ็ดไหมเป็นหกหกไหมแล้วโอ้ยโดนสกิลชมพูแล้วโตโยต้าโดนสกิลไปร้อยห้าสิบ damage ถ้าโผล่ก็มีล่วง แจ็ค แล้วอายุโอ้ยหลามทำอะไรเนี่ย โอเคลวงครับสไนลวงสไนแล้วเม็ดเดียวเยี่ยวลาดน่องโอ้ย มาแล้วมาแล้วหกต่อหกโอ้ยสกอร์มัน ไม่ขาดเลยสกอร์มันตามกันตีจิตติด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 อยู่ ก็ไม่ห่างมากเกมนี้ไม่เหมือนเกมก่อน เกมก่อนเนี่ยคนละทีบเลย กลับมาที่โรงงาน บุรีรัมย์โอ้บุรีรัมย์หายจากซีนเลยว่ะ แล้วบุรีรัมย์เจอกับ อาร์ ยู โอ เค อาร์ ยู โอ เค ดูไฟนี้ก่อน แล้ว อาร์ ยู โอ เค จะโดนระเบิดแล้วโดนสกิดสกิดแล้วไอวอลอยู่ไหนไอ้หนูไอวอลลืมซื้อหรือเปล่าเรียบร้อย อาร์ ยู โอ เค โอ้ยตายตายตายอย่างนี้ แล้วพี่ปอน็อกดาวแจ็คได้แล้วมึงสไนล้วงสไนแล้วเขาชุบไว้ซะด้วย เหลือพี่ปอนอยู่หลังไอ้นี่โอ้โหแล้วโซเดียเด้ง โอ้ยตายแล้ว เหลือสองคนโอ้โหแล้วเขาเชื่อมจิตมาหวังเม็ดเดียวแต่มันติดสะพานก่อนนะดิโอ้ไอ้หลามน็อกดาวน์ลงไปแล้วโตโยต้าให้หัวแดงๆเม็ดเดียวเหมือนกัน โอ้โหแล้วสี่ตัวหนึ่งมันจะเล่นยังไงคราวนี้ เดี๋ยวเพื่อนปล่อยลอยลำไปเลยโตโยต้าวิ่งไล่เอ้ยสุดหล่อวิ่งไล่แล้วโตโยต้าเอาแตกไปแล้วเฮ้ยแตกตอนไหนวะ แล้วบินสุดท้ายกำลังจะเกิด โอ้โหโตโยต้ากดไปสิบหก เว้ยไอ้เบนจามินเก็บเก็บไปสิบสี่เหมือนกันว่ะ ตัวแบกทั้งสองทีม แล้วไวไฟนี้กำลังบวกกันอยู่บนหลังคาโอ้ยหัวหลุดโตโยต้าบูทแพ็คเกอร์เม็ดเดียวถ้าเขาชุบกันได้ เราอยู่ใกล้กันเอาแล้วเข้าหลังมาแล้วครับน่าจะเป็นโตโยต้าแล้วโตโยต้าย้ำที่แจ็คแล้วต่อด้วยสุดหล่อโอ้โหดาวไปสองแล้วสุดๆแล้วจังหวะนี้ ไอ้ว่างัดฝีมือสุดลำโอ้ไอ้หลามไอ้ลาเบนจามินมาอย่างนี้แล้วโอ้ดูเข้าหลังไอ้หลามเอาปืนหน่อยไอ้หลามปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยโอ้โหไอ้หลาม ทำอะไร แล้ววินตัดสินกันวินสุดท้ายโอ้ เล่นด้วยค่ะ อุ้ยพี่จะไปแล้วดิ พี่จะไปแล้วนะเกมสุดท้ายแล้วเนี่ย พอดีวันนี้ มาแต่สวนค่ำหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่อ่ะมาแน่นอนอ่ะ ลองของใหม่พรุ่งนี้อ่ะ แล้วกลับมาที่โรงงานอีกแล้วมันทำไมมันชอบจังวะอาตุเกมนี้ ที่โรงงานเนี่ย ทีม เออจะปรับปุ่มโหลดทรัพยากรให้มันเสร็จก่อนยังไม่เสร็จเลยเนี่ย น่าจะได้เล่นสักพัก สักพักอะถึงจะได้เล่น อุ้ยแล้วไฟนี้ครับไม่มีใครอยากพลาดเหมือนกันเราตัดสินแชมป์ไปเลย ใครจะได้ชนะไป แล้วโดนสกิดไปที่แปดสิบหก damage แล้วจะเล่นเลยไหม อายุโอเค ตอนนี้ไม่โอเคแล้วตอนนี้ กำลังจะโดนกระทืบแล้วโดนแจ็คยิง skill ชมพูมาใช่ไหมเสียงคุ้นๆแล้วไอ้หลามป่าได้ไหมไอ้หลามโอ้โหไอ้หลามอย่างไงล่ะไอ้หลามมันลำอยู่สองหนึ่งสองหนึ่งโบลโบลโบล พี่ปอนพี่ปอนไปไหนอ่ะ อู้พี่ปอนโอ้ไม่ได้โดนคนยิงได้โดนวงบีบพี่ปอนพี่ปอนรอดไหมโอ้พี่ปอนยังรอดอยู่แล้วไม่รอดแล้วครับข้างหน้าสามตัวแล้วโซเนียเด้งก็เรียบร้อย เหลือโตโยต้าตัวเดียวโอ้ได้แล้ว ไฟพังเลยไอ้หลาม โอ้เรียบร้อย